สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวประจำสัปดาห์จากเทศบาลตำบลบ้านนา ประจำวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีมอบหมายให้พนักงานเทศบาล บริการพี่น้องประชาชน ติดตามได้จากรายละเอียดในเนื้อหาข่าว นายมานพรเขมวณิช ปลัดเทศบาล ข้าราชการและพนักงาน เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ บริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง กองการศึกษาเทศบาลตำบลบ้านนา ได้จัดโครงการอบรมพิธีกรทางศาสนา และผู้นำในศาสนพิธีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายอาจารย์พัฒน์มิตรชู รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธี กองช่าง ซ่อมแซมไฟประปาในพื้นที่หมู่ที่ ห้า หมู่ที่ เจ็ด และหมู่ที่ สิบสอง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ชมรม เอส อาร์ อาร์ ที ตำบลบ้านนา ร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านนาจัดทำโครงการคัดกรองผู้มีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโคโรนา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลตำบลบ้านนาจัดกิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานส่งเสริมการเกษตรส่งมอบโดโลไมต์ให้แก่กลุ่มเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่ตรวจพบดินเป็นกรดเพื่อปรับสภาพหน้าดิน ปลัดเทศบาลตำบลบ้านนาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านนา ร่วมกับสำนักธรรมนูญตำบลเข้าร่วมประชุมเตรียมการดำเนินโครงการโรงเรียนขยะลดขยะพาหะนำโรค งานสาธารณสุขเทศบาลตำบลบ้านนา นางสาวอรวรรณจันทรโน ผู้ช่วยเจ้าพนักงานสาธารณสุข ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ทีมป้องกันควบคุมโรคชมรม เอส อาร์ อาร์ ที ตำบลบ้านนา ลงพื้นที่พ่นหมอกควันป้องกันโรคไข้เลือดออกให้ผู้ป่วยบริเวณหมู่ สิบเอ็ด และหมู่บ้านใกล้เคียง งานสวัสดิการและสังคมเทศบาลตำบลบ้านนาขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุประจำสัปดาห์ คณะผู้บริหารและพนักงานเทศบาลตำบลบ้านนา ร่วมงานโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือผอสวจังหวัดพัทลุง ณ วัดลำใน นายมานิต วุ่นแก้ว เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับสมาชิกอพปร ตำบลบ้านนา เตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาจักรยานทางเรียบ ดาวฮิล ในมหกรรมกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด พัทลุงเกม เครือข่ายความปลอดภัยผู้ใช้รถใช้ถนน ตำบลบ้านนา ประชุมวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนระดับอำเภอ ร่วมกับกรมทางหลวงศรีนครินทร์ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด สภ.ศรีนครินทร์ และสาธารณสุขอำเภอศรีนครินทร์ งานส่งเสริมการเกษตร ส่งมอบต้นสต็อกทุเรียนทองลุงศักดิ์ให้แก่เกษตรกรผู้สนใจ ณ บริเวณศาลาอเนกประสงค์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษา หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านนา กองช่างออกบริการพี่น้องประชาชนซ่อมแซมท่อประปาบริเวณพื้นที่หมู่ที่ สาม กองช่างออกบริการพี่น้องประชาชนตัดแต่งกิ่งไม้สองข้างทางถนนน้ำตกเขาคราม คณะกรรมการตรวจรับงานถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ สิบเอ็ด หมู่ ห้า และหมู่ที่ เจ็ด นายสุทินสุขแสงรองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านนาเป็นประธานในพิธี โครงการส่งเสริมสุขภาพเกษตรกรผู้ผลิตและผู้บริโภค ปลอดภัยจากสารเคมีตกค้างในกระแสเลือดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุทินสุขแสงรองนายกเทศมนตรี นางสาวฉันชนกเสมาทองเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวชำนาญงาน ต้อนรับคณะเดินทางนำนักท่องเที่ยวจากอบจ.โครงการอบจ.พาเที่ยว นางสาวฉันชนกเสมาทองเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวชำนาญงาน ต้อนรับกลุ่มทำเครื่องแกงจากเทศบาลตำบลนาทวีนอก เลือกแล้วบ้านนา ถือเป็นแหล่งเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริง จบข่าวประจำสัปดาห์ อภิชัยเพ็งเล็ง รายงาน